สวัสดีทุกท่านนะครับถ้าเราชมเวลาไกด์เกี่ยวกับเกม Lost Saga คราวนี้มาคุยเกี่ยวเรื่อง skill ความสามารถการสะท้อนโดยธาตุนั่นเองนะครับ ก็รู้สึกครั้งนี้รู้สึกจะชื่อแปลกๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จักชื่ออะไรแล้วแหละ อันนี้มันดีสุดแล้วล่ะนะ โอเคครับสำหรับ skill ความสามารถการสะท้อนโดยธาตุนะครับ จะมีตั้งแต่แรกคือหมวกของฮาวาลังสกิล skill หมวกนะ สำหรับหมวกฮาวาลังครับถ้าเกิดอีกฝ่ายเรามาโจมตีเราเนี่ยเนี่ยครับจะทำให้เราทำให้อีกฝ่ายนั้นติดสถานะเป็นเอ่อตัวลมผ่านขึ้นสู่ฟ้านั่นเองนะครับว่าเป็นการป้องกันโดยจากธาตุลมนั่นเองนะ
ไอ้เหี้ย
ผมนับเป็นธาตุไปเลยกันนะรู้สึกคือไม่รู้ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนะครับ นี่คือจนปัญญานั่นเองนะ ต่อมาครับคือไอ
จบ
แฮท สำหรับ ไอ แฮท เขาจะเป็นเมื่ออีกฝ่ายเมื่อเรากดใช้กิลเนี่ยถ้าเกิดอีกฝ่ายตีเราจะติดสถานะแข็งเองครับ เนี่ยรู้สึกดีใช่ไหมล่ะแล้วรู้สึกติดแค่ครั้งเดียวเออนี่ครับติดตึก โอเคครับแต่ติดแค่แป๊บเดียวนะ ต่อมาครับเป็นอ่านี่ครับอ่านี่หมวกคอนโดคือปีครับอันนี้อันนี้เมื่อกี้ธาตุน้ำแข็งในนี้ธาตุไฟนะครับอ่ะลองตีดิ ยับแต่ติดสถานะไฟเองนะครับ ก็รู้สึกเกมเหล่านี้จะเป็นเกมไม่ค่อยมีคนใช้หรอกนะเข้าจริง แต่ผมเข้ามารีวิวเล่นเล่นเล่นเหมือนกันแหละสุดท้ายครับเอ่ออันนี้ครับเป็นศัตรูตัวเก่าของผมครับคือผมขาดศัตรูตัวแค่อันเดียวครับแยกส่วนไปแล้วนะครับ ก็ได้แค่สองชิ้นครับเอ้ยได้ขายสามชิ้นแยกแยกออกมาได้แค่สองชิ้นสุดท้ายผมเลยต้องหาอีกตัวแยกซึ่งผมเกลียดตัวนี้มากแล้วแม่งก็อุตส่าห์กลับมาหาผมอีกโอ้ปะโถถังปะโถกำลังมาตั้งโต๊ะ นะครับสำหรับหมวกมาครับเมื่ออีกฝ่ายตีเนี่ยจะไม่เราติดสถานะช็อตเองนะเขาเขาติดสถานะช็อตนะครับแบบนี้นะ
ไม่ดีด้วยเดือด
ไปธาตุไฟฟ้านั่นเองนะสุดท้ายครับเป็นเสื้อของพระดำ พระดำนั่นเองครับอันนี้ครับ นี่ครับผมขอถือว่าเป็นธาตุทองคำแล้วกันนะเพราะว่ามันแปลงร่างมันกลายเป็นทองคำเลยไหมเนี่ย <laughs> มันกลายเป็นทองคำนี่หรือเป็นอะไรธาตุธาตุดิน อันนี้อันนี้คือแบบคลิปนี้คือแบบทำมาแบบเออไม่รู้ทำคลิปอะไรนะครับแบบ
เออ
เออแบบเออเห็นมันน่าสนุกดีแบบเกมเหล่านี้คงไม่ค่อยมีคนใช้นะเอาเข้าจริงนะ แต่ผมก็ขอมารีวิวกันเผื่อใครอยากใช้นะครับแบบอยากลองเล่นกับเพื่อนนี่เออ อีกครับก็จบไปเท่านี้ครับสำหรับ skill ความสามารถการสะท้อนการโจมตีโดยธาตุนะครับ